สวัสดีครับเชียร์กีฬารอบโลกวันนี้กลับมาพบกับแฟนกีฬาอีกครั้ง วันนี้ติดตามเรื่องราวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับที่กำลังลงแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2021 ที่เมืองริมินีประเทศอิตาลีครับทีมตบลูกยางสาวไทยลงสนามมาแล้ว 2 เกมครับพวกเธอแพ้ให้กับญี่ปุ่น 0-3 และเมื่อวานนี้แพ้ให้กับเกาหลีใต้ 1-3 เซตโดยแฟนๆกีฬาชาวไทยได้ลุ้นกันก่อนครับเพราะว่าไทยได้เซตแรกไปก็ทำให้พวกเรานะมีลุ้นว่าจะพลิกเอาชนะเกาหลีใต้ได้โดยจากสถิติที่ออกมาก็ยังมีลุ้นนะครับเพราะว่าเราได้แต้มจากคู่แข่งทำพลาดถึง 22 คะแนน โดยปลื้มจิตถินขาวเป็นเดอะแบกของทีมครับทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมไปที่ 15 คะแนนรองลงมาเป็นออนอุมาสิทธิรักษ์ทำไป 6 คะแนนสำหรับผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่ทำผลงานยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ปิดทองหลังพระน่าจะเป็นนุชครับสุทัศตาเชื้อบูหลิมครับจากสุพีมชลบุรีเธอลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้แล้วก็ทำได้ดีทีเดียวครับและทั้งหมดผ่าน 2 เกมเธอทำไปแล้ว 13 คะแนนต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่ง ส่วนหลังจบเกมเมื่อวานนี้ครับปลื้มจิตถินขาวก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางรายการครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่เราก็ แปลมาให้แฟนๆกีฬาได้ฟังกันก็ประมาณว่า พวกเธอรู้ดีว่าเมื่อวานนี้เป็นเกมที่ยากครับเพราะว่าเกาหลีใต้มีการเสิร์ฟที่ดีแล้วก็มีการบล็อกได้ดีพวกเธอทุกคนพยายามที่จะขึ้นตบหัวเสาแต่เมื่อจังหวะที่ขึ้นตบเขาจะเห็นมือของผู้เล่นเกาหลีใต้ขึ้นมาบล็อกก่อนเสมอทำให้เป็นเรื่องยากครับกว่าจะได้แต่ละคะแนนอย่างไรก็ดีครับพวกเธอทุกคนรวมทั้งตัวปลื้มจิตเองก็มีความสุขเสมอครับที่ได้ลงแข่งขันในนามทีมชาติส่วนโค้ชสุดหล่อของเราครับโค้ชแขกกิติคุณศรีอุทวงศ์ครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ยอมรับว่าทีมทำทั้งบอลแรกแล้วก็บอลเกมรุกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทำให้เป็นฝ่ายพ่ายเกาหลีใต้ไป 1-3 เซตแต่ก็เป็นเกมที่สนุกครับซึ่งผมว่าน่าจะเป็นความเห็นเดียวกันกับแฟนวอลเลย์บอลในโลกโซเชียลครับเพราะว่าเมื่อไทยพบกับเกาหลีใต้ทีไรไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเกมจะสนุกทุกครั้งยิ่งเมื่อวานนี้ทุกคนน่ะดูทุ่มเทกันเต็มที่เพราะว่าน่าจะเป็นสภาพร่างกายที่ดีขึ้นจากเกมแรกอย่างเห็นได้ชัดครับแต่อย่างไรก็ตามหากจะสังเกตกันดีๆครับเกมยืดเยื้อหลังจากช่วงที่ผ่านแต้มที่ 16 ไปทีมเราจะดูเหนื่อยๆลงไปหน่อยครับเพราะแม้แต่สาวที่มีความฟิตสูงอย่างปูมาริกากันทองครับยังออกมายอมรับว่าสภาพร่างกายในตอนนี้อาจจะดูไม่เต็มร้อยเท่าไหร่แต่ใจมันเกินร้อยอยู่แล้วครับก็ต้องพยายามปรับตัวครับพยายามใช้ร่างกายลงเล่นให้ครบจบทั้งเกมและแน่นอนว่าจบทั้งเกมไม่เท่าไหร่ครับต้องจบทั้ง 5 สัปดาห์ในการแข่งขันด้วยคือการเล่นรายการนี้ครับต้องบอกว่าสภาพร่างกายแต่ละคนต้องฟิตเปรี้ยจริงๆครับเพราะว่าการลงเล่นถึง 5 สัปดาห์ติดต่อกันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่แฟนวอลเลย์บอลทุกคนน่าจะเข้าใจครับเพราะว่าทีมเฉพาะกิจชุดนี้รวมตัวกันมาน้อยแต่ทุกคนพร้อมยื่นมือช่วยเหลือเมื่อชาติต้องการนี่คือสปิริตของนักกีฬาของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทุกคนครับโดยสำหรับตอนนี้ครับไทยอยู่อันดับที่ 14 ของตารางจากทั้งหมด 16 ทีมครับอยู่เหนือแคนาดาและก็โดมินิกันเกมสุดท้ายของสัปดาห์แรกทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติจีนที่มีผลงานชนะ 1 แพ้ 1 ซึ่งล่าสุดจีนก็เพิ่งแพ้ญี่ปุ่นไป 0-3 เซตเมื่อวานนี้คืนนี้เวลา 3 ทุ่มตรงครับกดช่อง 3 หมายเลข 33 รับชมการถ่ายทอดสดได้เช่นเคยครับโดยผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามน่าจะเป็นสุทัศตาเชื้อวูหลิม คาริน่าเคาเชอร์ มาริกากันทอง นุสราต้อมคำ ปลื้มจิตถินขาว และออนอุมาสิทธิลักษณ์ ก็ต้องมาดูกันครับว่ารายชื่อผู้เล่นที่สื่อคาดการมาจะตรงใจกับโค้ชแขกหรือเปล่า สำหรับสถิติที่พบกัน 5 ครั้งหลังสุดครับต้องบอกว่าไทยเป็นรองอยู่พอสมควรครับเพราะว่าจีนชนะได้ถึง 4 ครั้ง และไทยชนะได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับแต่การชนะครั้งเดียวของพวกเธอครับเกิดขึ้นเมื่อปี 2019 ก็คือครั้งล่าสุดที่พบกันครับไทยชนะได้ 3-1 เซตในศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย ก็ต้องตามเป็นกำลังใจให้กับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันต่อครับส่งกำลังใจให้พวกเธอกันด้วยนะครับผมสู้ๆ Fighting Thailand คืนนี้ 3 ทุ่มตรงเชียร์กีฬารอบโลกส่งใจเชียร์พวกเธอด้วยและสำหรับแฟนๆกีฬาที่รับชมมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อที่ว่าเราอัพคอนเทนต์เมื่อไหร่แฟนๆกีฬาจะได้ไม่พลาดข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการกีฬาทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ